Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปดูสเปคมือถือที่กำลังจะเปิดขายในประเทศอินเดียนะครับผมนั่นก็คือ Infinix Hot 12 Pro นะฮะ ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับผมนี่คือ Infinix Hot 12 Pro นะฮะสำหรับสเปคของ Infinix Hot 12 Pro จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ Infinix Hot 12 Pro เนี่ยมาพร้อมกับความหนาของตัวเครื่องอยู่ที่ แปดจุดสี่สอง มิลลิเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัม ตัวเครื่องนะครับผมรองรับซิมแบบ Dual SIM และรองรับเครือข่ายแบบ สี่จี เท่านั้นนะฮะ ไม่มี ห้าจี เนาะ ต่อมานะครับผมมาดูกันที่หน้าจอกันบ้างนะฮะสำหรับหน้าจอของ Infinix Hot 12 Pro นะครับผมเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียดระดับ เอช ดี Plus ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะฮะ อัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงสุดที่ทำได้นะครับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ nit อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนะครับผมจะอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ Contrast Ratio อยู่ที่ ห้าพัน ต่อ หนึ่ง สำหรับหน้าจอนะฮะผมเป็นกระจกนะฮะแต่ว่าในสเปคไม่ได้บอกนะฮะว่าเป็นกระจกเวอร์ชันใด ตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสอง ครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส เวอร์ชันสิบจุดหก สำหรับชิปเซตที่เลือกใช้นะผมเลือกใช้ชิปเซตของ Unisoc ที หกหนึ่งหก ซี พี ยู แบบ Octa Core โดยความจำมีทั้งหมด สอง ขนาดนะฮะ โดยรุ่นเริ่มต้นเนี่ย แรมอยู่ที่ หก กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ และอีกรุ่นนะครับผม แรม แปด กิกะไบต์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะผมกล้องหลังเนี่ยให้มาทั้งหมด สอง ตัวนะฮะ โดยที่กล้องหลักเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดหก ส่วนในกล้องนะครับผมเป็นกล้อง Depth อันนี้คาดเดาว่าน่าจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซลนะฮะ กล้องหลังนะครับผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ มาดูต่อที่กล้องหน้านะครับผมกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันนะฮะ ตัวเครื่องมีแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะครับ ลำโพงของตัวเครื่องเนี่ยรองรับเสียงแบบ ดี ที เอส Surround Sound นะฮะ แต่ในสเปคไม่ระบุนะครับว่าเป็นลำโพงกี่ตัว สำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะ สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับผมจะอยู่ที่บริเวณหน้าข้างของตัวเครื่อง สำหรับแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สิบแปด วัตต์ สำหรับสีที่วางจำหน่ายนะผมมีให้เลือกด้วยกันสี่สีด้วยกันนะฮะ ได้แก่ Electric Blue Racing Black Light Spark Green และ Halo White สำหรับราคาที่วางจำหน่ายในประเทศอินเดียนะครับผมเมื่อตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ นี่ก็เป็นสเปคทั้งหมดของ Infinix Hot สิบสอง Pro นะครับมือถือที่กำลังจะเปิดขายในประเทศอินเดียนะครับ ซึ่งจะขายในวันที่ แปด สิงหาคมนี้นะฮะ ส่วนในประเทศไทยนะครับก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันอีกทีนะครับว่ามือถือรุ่นดังกล่าวนะผมจะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่านะฮะ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารใดๆเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมทราบกันอีกครั้งนึงนะฮะ ก่อนจากกันไปนะครับผมฝากไว้เช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะผม บ๊ายบาย